อิหร่านยิงขีปนาวุธกว่า หนึ่งร้อย ลูกเข้าไปยังสองเมืองใหญ่ของอิสราเอลซึ่งหลายลูกสามารถที่จะทะลุทะลวงระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลที่ว่ากันว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งหนึ่งของโลกหลายลูกที่หลุดเข้าไปสามารถสร้างความเสียหายทำลายอาคารบ้านเรือนในเมืองเทลอาวีฟ ทำให้มียอดผู้เสียชีวิตกว่าสามรายบาดเจ็บอีกไม่ต่ำกว่ายี่สิบรายการโจมตีในครั้งนี้ของอิหร่านเป็นส่วนหนึ่งของการตอบโต้ที่อิสราเอลส่งฝูงเครื่องบินรบเข้าไปถล่มโจมตีเมืองหลวงกรุงเตหะรานของอิหร่านและเปิดฉากโจมตีฐานนิวเคลียร์และก็ทำลายกองบัญชาการทหารของอิหร่านจนทำให้นายทหารระดับสูงและนักวิทยาศาสตร์ของอิหร่านเสียชีวิตโดยเป็นจำนวนมากจนทำให้ผู้นำสูงสุดของอิหร่านประกาศสงครามอายาดุลเลาะห์อาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านออกแถลงการณ์ระบุว่าการโจมตีของอิสราเอลที่ผ่านมาเท่ากับเป็นการเริ่มต้นสงครามและเตือนว่าการตอบโต้แบบจัดเต็มไม่มีคำว่าครึ่งๆกลางๆอย่างแน่นอนและอิสราเอลจะไม่สามารถโจมตีแล้วหนีไปโดยไม่มีผลลัพธ์ตามมาทางด้านคณะกรรมการกำกับดูแลนิวเคลียร์ระดับโลกประกาศอย่างเป็นทางการว่าอิหร่านละเมิดพันธกรณีการไม่ผลิตเพิ่มอาวุธนิวเคลียร์เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีส่วนทางด้านอิหร่านประณามบัญญัติดังกล่าวว่าเป็นเรื่องของการเมืองและระบุด้วยว่าอิหร่านจะเปิดโรงงานเสริมสมรรถนะแห่งใหม่โดยยืนกรานว่ากิจกรรมนิวเคลียร์ของอิหร่านทั้งหมดเป็นไปในทางสันติและประเทศจะไม่มีการแสวงหาการพัฒนาหรือว่าครอบครองอาวุธนิวเคลียร์โดยเด็ดขาด อิสราเอลมองว่าการที่อิหร่านครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ถือเป็นภัยคุกคามต่อการดำรงอยู่ของชาติอิสราเอลส่วนนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแห่งอิสราเอลได้ยืนกรานมานานแล้วว่าควรใช้วิธีการทางทหารมากกว่าการทูตในการจัดการกับเรื่องดังกล่าวกองทัพอิสราเอลระบุว่าอิหร่านยิงขีปนาวุธมาไม่ถึงหนึ่งร้อยลูกแล้วก็ส่วนใหญ่ถูกสกัดกั้นหรือว่ายิงไม่ถึงเป้าหมายทางด้านเจ้าหน้าที่ของสหรัฐอเมริกากล่าวว่ากองทัพสหรัฐช่วยยิงขีปนาวุธของอิหร่านที่มุ่งหน้าสู่อิสราเอลตกหลายลูกและการต่อสู้กันระหว่างสองกองทัพอิหร่านกับอิสราเอลถือเป็นการต่อสู้กันของสองกองทัพที่แข็งแกร่งอันดับต้นๆของภูมิภาคตะวันออกกลางอิหร่านเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งอันดับสามของภูมิภาคส่วนอิสราเอลเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งอันดับที่สองของภูมิภาคครับอ้างอิงจาก โกไพพาวเวอร์ ดอท คอม ซึ่งเป็นเว็บไซต์การจัดระดับความแข็งแกร่งของกองทัพจากทั่วโลก ซึ่งการวิเคราะห์ในเรื่องของตัวเลขที่กล่าวมานี้นะครับอาจจะไม่มีผลอะไรต่อการทำสงครามระหว่างสองประเทศนี้นะครับส่วนทางด้านสถาบันนานาชาติเพื่อการศึกษายุทธศาสตร์ ไอ ไอ เอส เอส ได้ระบุว่างบประมาณทางด้านกลาโหมของอิหร่านนั้นมีมากกว่า สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทส่วนกองทัพอิสราเอลมีงบประมาณทางด้านกลาโหมมากกว่า เจ็ดแสนสามหมื่น ล้านบาท อันนี้ยังไม่รวมงบลับที่อิสราเอลได้รับจากสหรัฐอเมริกาอีกนะครับ ซึ่งถ้าหากสองประเทศนี้จะต่อสู้กันน่าจะเป็นการต่อสู้กันด้วยอาวุธระยะไกลนะครับ โดยอิหร่านน่าจะใช้ขีปนาวุธโจมตีอิสราเอลเป็นหลัก ส่วนอิสราเอลน่าจะใช้ฝูงเครื่องบินรบที่มีความทันสมัยกว่าเครื่องบินรบของอิหร่านบินไปถล่มโจมตีถึงในบ้านของอิหร่านเลยทีเดียวนะครับ ส่วนถ้าหากจะเป็นการต่อสู้ในเรื่องของการส่งทหารเข้าไปบุกถล่มโจมตีถึงชายแดนของอีกประเทศหนึ่งนั้นน่าจะยากนะครับ เพราะว่าทั้งสองประเทศนี้มีประเทศอีกสามประเทศคั่นระหว่างสองประเทศนี้นะครับ แล้วก็ทั้งอิหร่านแล้วก็อิสราเอลอยู่ห่างกันมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ซึ่งถือเป็นระยะทางที่ห่างกันเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าหากว่าอิหร่านจะส่งทหารราบไปบุกถล่มโจมตีอิสราเอลก็น่าจะยากนะครับ เพราะทั้งอิหร่านและอิสราเอลก็จะมีอีกสามประเทศนะครับที่คั่นระหว่างสองประเทศนี้อยู่นั่นก็คือซีเรีย จอร์แดน และอิรัก ส่วนการยกพลขึ้นบก ถ้าหากว่าอิหร่านจะส่งทหารไปยกพลขึ้นบกถึงหัวหาดของอิสราเอลก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ากองเรือยกพลขึ้นบกของอิหร่านน่าจะถูกสกัดกั้นด้วยฝูงเครื่องบินรบของกองทัพอิสราเอลก็น่าจะส่งฝูงเครื่องบินรบไปต้อนรับกองเรือยกพลขึ้นบกของอิหร่านถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าหากจะให้กองทัพอิสราเอลส่งทหารไปบุกถึงในประเทศของอิหร่านก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าทหารประจำการของอิสราเอลนั้นมีอยู่ประมาณไม่ถึง สองแสน นายนะครับ ส่วนทหารประจำการของกองทัพ อิหร่านนั้นมีถึง หกแสน นายเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ประเทศอิหร่านก็มีขนาดใหญ่ ยากที่ทหารอิสราเอลเพียงแค่แสนกว่านายจะสามารถจะไปบุกถล่มโจมตีกองทัพของอิหร่านได้ถึงในบ้านนะครับ ที่ผ่านมาอิหร่านพยายามที่จะสะสมแร่ยูเรเนียมในการผลิตหัวรบนิวเคลียร์ ซึ่งว่ากันว่าถ้าหากว่าให้เวลาอิหร่านอีกประมาณหนึ่งปี อิหร่านสามารถที่จะผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้ถึง สิบ ลูก ส่วนอิสราเอลมีอาวุธนิวเคลียร์เป็นของตัวเองนะครับ แต่เลือกที่จะใช้นโยบายไม่เปิดเผยว่ามีจำนวนนิวเคลียร์ไว้ในครอบครองเท่าไหร่นะครับ แต่นักวิเคราะห์ทางทหารเปิดเผยว่าปัจจุบันนี้อิสราเอลน่าจะมีหัวรบนิวเคลียร์ไว้ในครอบครองไม่ต่ำกว่า เก้าสิบถึงสามร้อย ลูกเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านกองทัพอากาศของทั้งสองประเทศ กองทัพอากาศอิหร่านมีเครื่องบินรบประจำการอยู่ประมาณ สามร้อยสิบสอง ลำนะครับ ซึ่งเครื่องบินส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องบินที่ล้าสมัยเป็นเครื่องบินรบในยุคที่สาม ยุคที่สี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบสี่ Tomcat ที่กองทัพอิหร่านใช้งานมาแล้วเกือบครึ่งศตวรรษนะครับหรือ ห้าสิบ ปี ที่เหลือก็จะเป็นเครื่องบินรบในยุคที่สาม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน เอฟ สี่ Tomcat เอฟ ห้า ส่วนเครื่องบิน มิก ยี่สิบเก้า ที่เป็นเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพอากาศอิหร่านก็ใช้งานมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปี แล้วก็ยังไม่ได้มีการอัปเกรดให้มีความทันสมัยขึ้นมานะครับ แม้ว่าอิหร่านจะประกาศฟื้นฟูกองทัพอากาศหลังจากที่ถูกโจมตีมาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ สี่ ตามรายงานว่าอิสราเอลสามารถโจมตีอิหร่านได้เกือบจะไร้การต่อต้านทางอากาศนะครับเนื่องจากว่ากองทัพอากาศของอิหร่านประสบปัญหาความล้าสมัยอย่างรุนแรงไม่สามารถที่จะส่งฝูงเครื่องบินรบเข้าไปต่อสู้รับมือกับฝูงเครื่องบินรบที่มีความทันสมัยของกองทัพอากาศอิสราเอลได้การรับมือกับการโจมตีทางอากาศของเครื่องบินรบที่อิสราเอลส่งมาโจมตีอิหร่านอิหร่านก็จะรับมือโดยการใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศไม่ว่าจะเป็น เอส สี่ร้อย และระบบป้องกันภัยทางอากาศที่อิหร่านสร้างผลิตขึ้นมาใช้เองในกองทัพของอิหร่านนะครับแต่ว่ากันว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศส่วนใหญ่ก็จะไปคุ้มกัน อารักขาผู้นำสูงสุดของอิหร่านนั่นก็คืออายาดุลเลาะห์อาลีคาเมนีอีซะเป็นส่วนใหญ่นะครับนอกจากนี้ก่อนหน้านี้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านก็ถูกฝูงเครื่องบินรบของอิสราเอลโจมตีจนเสียหายไปหลายระบบแล้วนะครับทำให้การโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในช่วงหลังๆที่ผ่านมาจะค่อนข้างเป็นไปได้อย่างง่ายดายส่วนอิสราเอลมีเครื่องบินรบที่พร้อมปฏิบัติการได้ประมาณสามร้อยสี่สิบห้าลำอิสราเอลมีเครื่องบินรบที่มีความทันสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน เอฟ สิบห้า เอฟ สิบหก เอฟ สามสิบห้า แล้วก็ได้รับการสนับสนุนเทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกาอย่างต่อเนื่องทำให้กองทัพอากาศของอิสราเอลมีความได้เปรียบทางด้านเทคโนโลยีและถือเป็นกองทัพอากาศที่มีความทันสมัยอันดับต้นๆของโลกและการโจมตีของอิสราเอลต่ออิหร่าน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการโจมตีโดยใช้ฝูงเครื่องบินรบบินไปถล่มโจมตีถึงในบ้านของอิหร่านเลยนะครับแต่ว่าอิหร่านก็ไม่ใช่ประเทศที่อิสราเอลจะมาลูบคมได้ง่ายๆอิหร่านมีที่เด็ดของพวกเขานะครับนั่นก็คือขีปนาวุธลับที่อิหร่านสะสมไว้หลายพันหลายหมื่นลูกและอาจจะเป็นเมืองแห่งขีปนาวุธลับของอิหร่านโดยภาพวิดีโอได้เปิดเผยอิหร่านมีขีปนาวุธชนิดต่างๆซึ่งอิหร่านอวดอ้างว่าสามารถที่จะโจมตีประเทศที่อยู่ห่างออกไปถึง สองพัน กิโลเมตรสำหรับระยะทางที่สั้นที่สุดของอิหร่านถึงอิสราเอลคือประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับโดยข้ามพื้นที่ของอิรักซีเรียและก็จอร์แดนอิสราเอลระบุว่าในการยิงโจมตีจากอิหร่านในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ อิสราเอลสามารถยิงสกัดกั้นได้มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็มีบางลูกที่ทะลุทะลวงผ่านระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลไปได้อิหร่านจะมีขีปนาวุธอยู่หลายแบบนะครับที่สามารถยิงได้ตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตรไปจนถึง สองพัน กิโลเมตรอิหร่านก็ออกมาอ้างถึงโดรนซาเฮดที่สามารถเดินทางออกไปไกลกว่า สี่พัน กิโลเมตรแม้ว่ายังไม่มีการพิสูจน์ก็ตามนะครับและขีปนาวุธเหล่านี้แล้วก็โดรนพลีชีพของอิหร่านก็จะเป็นอาวุธหลักในการส่งไปถล่มโจมตีอิสราเอลในการทำสงครามในครั้งนี้นะครับแต่อิสราเอลก็มีขีปนาวุธหัวรบอย่างน้อยก็สี่ประเภทนะครับครอบคลุมตั้งแต่ขีปนาวุธพิสัยกลางแล้วก็ขีปนาวุธพิสัยไกล ที่สามารถยิงได้ตั้งแต่ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรไปจนถึง หกพันห้าร้อย กิโลเมตรขีปนาวุธเหล่านี้จะช่วยให้อิสราเอลมีความสามารถในการโจมตีเป้าหมายในระยะไกลระยะใกล้ รวมถึงเป้าหมายที่อยู่ในระดับขีปนาวุธข้ามทวีปหรือว่า ไอ ซี บี เอ็ม ซึ่งทำให้อิสราเอลมีศักยภาพทางยุทธศาสตร์สูงในการป้องกันและก็ตอบโต้ภัยคุกคามในภูมิภาคและก็นอกภูมิภาคก็ได้นะครับดัชนีกำลังอาวุธระดับโลกซึ่งจะระดับจุดแข็งทางทหารของแต่ละประเทศระบุว่าอิหร่านมีข้อได้เปรียบในเรื่องของบุคลากรทางทหารมีทหารที่มากกว่าและมีอาวุธทั้งทางบกและก็ทางทะเลในจำนวนที่มากกว่าแต่ว่าล้าสมัยกว่ากองทัพของอิสราเอลซึ่งตัวเลขเหล่านี้อาจจะกำหนดการแพ้ชนะได้ยากนะครับการพัฒนาหัวรบนิวเคลียร์ของอิหร่านถือเป็นภัยคุกคาม ของอิสราเอลโดยตรงเลยนะครับอิสราเอลมีเทคโนโลยีทางทหารที่ซับซ้อนกว่าอิหร่านอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ากองทัพอิสราเอลมีฝูงเครื่องบินรบที่มีความทันสมัยกว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลก็มีประสิทธิผลที่ชัดเจนมากกว่าแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออิสราเอลยังมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยังมีพันธมิตรในยุโรปและตะวันออกกลางส่วนทางด้านอิหร่านนั้นมีพันธมิตรที่น้อยกว่าอิสราเอลมากนะครับโดยพันธมิตรที่แข็งแกร่งของอิหร่านก็คือรัสเซียแต่ว่ารัสเซียตอนนี้ก็ยังคงติดศึกสงครามกับยูเครนอยู่นะครับยากที่รัสเซียจะปลีกตัวออกมาช่วยกองทัพอิหร่านได้นะครับและล่าสุดผู้นำของรัสเซีย ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็ได้ยกหูโทรศัพท์คุยกับผู้นำของทั้งสองประเทศนะครับให้เจรจากัน ส่วนพันธมิตรที่แข็งแกร่งอีกประเทศหนึ่งของอิหร่านก็คือจีนนะครับแต่ว่าจีนช่วงนี้ก็เน้นค้าขายซะมากกว่าแต่ว่าก็มีพันธมิตรที่แข็งแกร่งก็คือเกาหลีเหนือนะครับที่ออกตัวล้อฟรีพร้อมที่จะช่วยเหลือกองทัพอิหร่านแบบเต็มที่นะครับแต่ความช่วยเหลือของเกาหลีเหนือน่าจะแลกมากับผลประโยชน์อย่างเช่นน้ำมันซะมากกว่านะครับเพราะว่าประเทศเกาหลีเหนือก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรความช่วยเหลือก็ต้องมีการตอบแทนต่างช่วยเหลือกันอีกนะครับทางด้านกองทัพเรือของทั้งสองประเทศกองทัพเรือของอิหร่านมีเรือประจำการอยู่มากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบลำซึ่งจะมีทั้งเรือรบขนาดใหญ่ทั้งเก่าทั้งใหม่ปะปนกันนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรือที่มีอายุการใช้งานที่เก่าแล้วโดยเทคโนโลยีการป้องกันประเทศของอิหร่านสามารถที่จะผลิตเรือรบอย่างเช่นเรือคอร์เวตเรือฟริเกตขึ้นมาใช้เองได้ภายในกองทัพนอกจากนี้อิหร่านยังสามารถที่จะผลิตเรือล่องหนที่เรดาร์ตรวจจับได้ยากนำมาประจำการในกองทัพของอิหร่านด้วยนะครับและยังสามารถติดตั้งอาวุธประสิทธิภาพสูงแต่เรือบางลำของอิหร่านก็เป็นเรือที่ดัดแปลงมาจากเรือพาณิชย์นะครับนำมาเป็นเรือบรรทุกอากาศยานสามารถที่จะบรรทุกโดรนโจมตีก็ได้นะครับและยังสามารถที่จะบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ก็ได้อีกด้วยนะครับ อิหร่านสามารถที่จะผลิตเรือดำน้ำขนาดหกร้อยตันและสามารถยิงตอร์ปิโดและอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือผิวน้ำก็ได้ด้วยกองทัพเรืออิหร่านมีเรือดำน้ำเชิงยุทธวิธีประมาณสิบเจ็ดลำนะครับนอกจากนี้ยังมีเรือฟริเกตเรือคอร์เวตอีกมากกว่าแปดลำเรือยกพลขึ้นบกอีกประมาณสิบสองลำนะครับที่เหลือก็จะเป็นเรือตรวจการและเรือ ยกพลขึ้นบกขนาดเล็กอีกประมาณเกือบร้อยลำนะครับ ส่วนทางด้านอิสราเอลนั้นมีเรือดำน้ำอยู่ประมาณห้าลำนะครับแล้วก็ยังมีเรือฟริเกตเรือคอร์เวตอีกหลายสิบลำแต่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ทั้งสองประเทศนี้จะใช้เรือรบทำยุทธนาวีกันนะครับเพราะว่าทั้งสองประเทศนี้ก็ไม่ได้มีน่านน้ำติดกันนะครับและถ้าหากว่าอิหร่านจะยกพลขึ้นบกเข้ามายังอิสราเอล ก็ต้องผ่านทะเลแดงนะครับแล้วก็ในทะเลแดงก็จะมีเรือรบของอเมริกาลาดตระเวนอยู่ที่นั่นยากที่เรือรบของอิหร่านจะผ่านเข้ามาแถบนี้ได้ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ